สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 57 วันนี้ Day 5 แล้วครับ ทุกวันนี้ผู้ชายถูกสอนให้อ่อนแอ และผู้หญิงถูกสอนให้เข้มแข็ง มันมีอะไรแปลกๆในสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปไหมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับวันนี้ Day 5 แล้วนะครับแล้วก็ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยที่หายไปไม่ได้โพสต์เนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะครับก็คือ ผมเป็นร้อนในนะครับอย่างที่ผมโพสต์ไปในชุมชนเลยเนาะว่าผมเป็นร้อนในแล้วก็ เป็นหนักมากนะเป็นหนักถึงขั้น พูดจาไม่เป็นภาษาสมมุติจะพูดอะไรปุ๊บเนี่ยลิ้นมันจะไปโดนลิ้นตรงที่เป็นร้อนในจะไปโดนฟันแล้วมันก็จะเจ็บ แล้วมันก็จะพูดออกมาไม่เป็นคำอ่ะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุก5วิ มันเลยอัดแบบอัดคลิปอัดพอดแคสต์อะไรเงี้ยไม่ได้เลยเนาะก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอ skip ไปสัก 2-3 วันแล้วกัน แล้ววันนี้เนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะคือโดนเนี่ยมันยังรู้สึกอยู่เห็นไหมเมื่อกี้พูดผิดกันละ โดนเนี่ยมันยังรู้สึกอยู่แต่ว่ามันไม่เจ็บแล้วทำให้สามารถใช้ชีวิตปกติได้เนาะก็เลยมาอัดพอดแคสต์นะครับพอดแคสต์วันนี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นไปเลยครับว่าทุกวันนี้เนี่ย mainstream ก็คือสื่อหลัก สื่อหลักพยายามสอนให้ผู้หญิงเข้มแข็งดูแลตัวเอง strong นะแต่ สื่อหลักดันสอนให้ผู้ชายอยู่อ่อนแอได้นะอ่อนโยนได้นะอยู่ล้มเหลวได้นะอยู่แค่ต้องรักตัวเองนะเป็นผู้ชายก็ร้องไห้เป็นอะไรประมาณนี้เนาะคำพูดประมาณนี้ เนาะ ถูกกล่อมเกลามาจาก mainstream ครับเยอะมากนะครับ ถามว่าผมมีปัญหาอะไรกับคำพูดนี้ไหมก็จริงๆเมื่อก่อนอ่ะไม่มีปัญหา นะเพราะผมเองก็เคยถูกสอนเหมือนกันนะว่าเป็นผู้ชายก็ร้องไห้ได้นะครับเพียงแต่คนที่สอนเนี่ยเขาพูดไม่หมดครับเป็นผู้ชายร้องไห้ได้แต่ต้องร้องไห้ในสภาพแวดล้อมที่คุณมั่นใจว่าคุณร้องไห้ได้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ใช่ทุกที่ หรือกับทุกคนบนโลกใบนี้ที่คุณสามารถร้องไห้ได้ผมในโชคดีที่มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้เรื่องความอ่อนแอในจิตใจของตัวเองเนี่ย ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ในที่ที่ไม่มีคนตัดสิน แต่ anyway คุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณไม่ตัดสินแล้วก็ไม่คิดลบกับคุณถ้าคุณแสดงความอ่อนแอออกมาถูกไหม ผมเลยอยากจะบอกว่าในชีวิตปกติทั่วๆไปที่คนเราใช้กันเนี่ย มันยากมากครับสำหรับผู้ชายอย่างเราที่จะแสดงความอ่อนแอออกมา ต่อให้จะมีคำสอนกล่อมเกลาแค่ไหนก็ตามว่า ผู้ชายร้องไห้ได้นู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วครับ ผู้ชายถ้าร้องไห้ต่อหน้าแฟน คุณจะถูก สูญเสียความ respect ในฐานะผู้นำไป ถ้าคุณร้องไห้ต่อหน้าพ่อแม่ พ่อแม่จะสูญเสียความ ไว้เนื้อเชื่อใจ ในอนาคตของคุณไปไม่มากก็น้อย ถ้าคุณร้องไห้ต่อหน้าเพื่อน เพื่อนอาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณแบบ 100% ขนาดนั้นด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้ผมไม่ได้คิดลบกับใครผมแค่เอา fact มาพูดกัน นะครับ ผมแค่กำลังจะบอกว่า วันนี้โลกเราเนี่ยยอมรับธรรมชาติของ LGBTQ+ ยอมรับ อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเนาะแต่กลับ พยายามกล่อมเกลาให้ผู้ชาย ไม่ยอมรับในธรรมชาติของความเป็นผู้ชายธรรมชาติของความเป็นผู้ชายคือธรรมชาติสร้างเรา มาให้มีหน้าที่หาทรัพยากรให้กับเผ่าพันธุ์ มีหน้าที่พัฒนาชีวิตเพื่อให้เผ่าพันธุ์อยู่รอดนี่คือหน้าที่ของผู้ชายครับ ผู้หญิงมีหน้าที่อุ้มท้องในธรรมชาติโอเคไหมผู้หญิงมีหน้าที่อุ้มท้องเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม ผู้ชายถึงมีสัญชาตญาณการปกป้องผู้หญิงอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในสายเลือดอยู่ในจิตใต้สำนึกเพราะผู้ชายมีหน้าที่แค่หาทรัพยากรแต่ผู้หญิงมีหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์นั่นเลยทำให้ผู้ชายมีหน้าที่ต้องปกป้องผู้หญิงตามสัญชาตญาณโอเคไหม เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าวันนี้คุณอยู่ในห้องที่มีผู้หญิงเต็มห้องแล้วคุณเป็นผู้ชายคนเดียวและอยู่ๆมีโจรวิ่งเข้ามาจะฆ่าคนในห้อง ผู้ชายส่วนใหญ่จะพร้อมเป็นคนแรกที่กระโดดไปให้โจรฆ่าเพื่อต่อสู้กับโจรเพื่อช่วยผู้หญิงที่เหลือ เก็ตที่ผมพูดใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือธรรมชาติมันมีสิ่งที่เรียกว่า flow อยู่ flow ก็คือ flow ถ้าเกิดแปลง่ายๆนะครับถ้าเกิดแปลเป็นไทยแบบง่ายคือ flow เนี่ยคือสภาวะของความลื่นไหลอะไรก็ตามที่มันลื่นไหลแบบไม่สะดุดเนี่ยมันเรียกว่า flow ชีวิตของผู้ชายของเรามันก็มี flow อยู่ครับ flow ของผู้ชายคือ flow ที่เข้มแข็ง ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้จัดการอารมณ์ตัวเองได้ flow ของการมีความรับผิดชอบ flow ของการตั้งเป้าหมายและการทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ flow ของสิ่งที่เรียกว่าสัจจะ flow ของสิ่งที่เรียกว่าการ เพิ่มโอกาสในการหาทรัพยากรเพิ่มความสามารถในการหาทรัพยากรสิ่งเหล่านี้คือ flow ของผู้ชาย flow ของผู้ชายคือการไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ส่วน flow ของผู้หญิงเนี่ย คือการมีความอ่อนโยน flow ของการ support ความเข้าใจความเป็นห่วงเป็นใย ไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีในผู้ชายไม่ได้ แต่พลังงานด้านไหนเด่นกว่ากันก็จะเป็น flow ด้านนั้น ถามว่ามันมีไหมในโลกใบนี้ที่เป็นผู้ชายที่ enjoy ใน flow ของผู้หญิงมีครับมีแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนและไม่ใช่ส่วนมาก เช่นกันผู้หญิงต่อให้คุณเป็นผู้หญิงที่ strong แค่ไหนคุณไปดูเหอะต่อให้เป็นผู้หญิงที่ strong แค่ไหน fierce แค่ไหนอยู่ต่อหน้าแฟนก็เป็นลูกแมวอยู่วันยังค่ำก็อ่อนโยนอยู่วันยังค่ำเพราะนั่นคือ flow ของความเป็นผู้หญิงมันคือผู้หญิงที่แบบผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายถึงแพ้ผู้หญิงอ่อนโยนโอเคไหม ที่ผมอยากจะบอกก็คือ หนังโป๊นะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำลาย flow ของผู้ชายเป็นอย่างมาก เพราะหนังโป๊คือสื่อที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองเป็นสุลต่าน คือสมัยก่อนอย่างนี้ในจิตใต้สำนึกคนเรานะ ตัวผู้โฮโมเซเปียนเพศผู้ก็คือผู้ชายโฮโมเซเปียนเพศผู้ที่มีทรัพยากรเยอะจะมีผู้หญิงเยอะตามทันใช่ไหม get ใช่ไหม ผู้ชายที่มีทรัพยากรเยอะจะมีผู้หญิงรุมล้อมเยอะตามไปด้วย นั่นแปลว่าสมองคนเราอ่ะถูก โปรแกรมมาตั้งแต่แบบเป็นหมื่นเป็นแสนปีแล้วว่าผู้ชายที่ได้เซ็กกับผู้หญิงเยอะแปลว่าผู้ชายคนนั้นสำเร็จเยอะแปลว่าผู้ชายคนนั้น มีทรัพยากรเยอะผมไม่ได้กำลังจะบอกให้คุณไปแบบเซ็กกับผู้หญิงเยอะไม่ใช่นะแค่เล่าในแง่ของวิวัฒนาการให้ฟัง มันเลยเป็นเหตุผลว่า พอเราดูหนังโป๊เยอะๆเนี่ยหนังโป๊เนี่ยมันคือเราได้เห็นผู้หญิงมากหน้าหลายตาแก้ผ้าต่อหน้าเรา แล้วสมองเราก็จินตนาการว่าตัวเองกำลังมีเซ็กกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ ผมกำลังจะบอกคุณว่าหนังโป๊อ่ะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นสุลต่านในจิตใต้สำนึกนะในจิตใต้สำนึก มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นสุลต่านในเวลาแค่15นาที20นาที30นาที พอคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นสุลต่านแล้วจิตใต้สำนึกมันเป็นยังไงต่อฮะก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนี่กูรวยแล้วไม่ต้องไปขยันก็ได้ไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ก็ได้กูเป็นสุลต่านแล้ว ทั้งที่ความจริงไม่ใช่เก็ตไหม สมองคุณโดนหลอกอยู่ว่าคุณสำเร็จ สมองคุณโดนหลอกอยู่ว่ามีผู้หญิงรุมล้อมคุณเยอะมากและสมองคุณกำลังพังลงด้วยความรู้สึกเหล่านั้นเพราะ การที่คุณไม่ได้ทำอะไรให้กับชีวิตเลยอะแต่ได้ผู้หญิงสวยระดับนั้นอะเป็น reward ให้กับชีวิตแล้วอะ มันทำให้สมองเข้าใจไปเองว่าอยู่เฉยๆก็ได้รางวัล แล้วเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องเหนื่อยยากลำบากเพื่อที่จะไปหาเงินเพิ่มแล้วได้ผู้หญิงสวยจริงๆมาเป็นแฟนเรื่องอะไรฉันจะต้องไปยากลำบากเหนื่อยในการเรียนรู้ลงทุนเพื่อให้ตัวเองมีความมั่งคั่งแล้วได้สร้างครอบครัวจริงๆเรื่องอะไรฉันจะต้องไปทำสิ่งยากๆเหล่านั้นในเมื่อแค่อยู่เฉยๆเปิดพรฮับกูก็เป็นสุลต่านแล้ว สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือสิ่งนี้ครับ หนังโป๊ทำให้ผู้ชายอ่อนแอลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณดูหนังโป๊ สมองคุณกำลังถูกกล่อมเกลาให้อ่อนแอลงและห่างไกลจากโฟลว์ของความเป็นผู้ชายมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครับ มันเลยไม่แปลกที่ทำไมผู้ชายทุกวันนี้ ถึง อายุสั้นลงแต่ผู้หญิงกลับอายุยืนยาวขึ้นเพราะผู้หญิงเรียนรู้ที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นแต่ผู้ชายกลับถูกสภาพสังคมหล่อหลอมให้อยู่รอดในสังคมได้น้อยลง นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ผมพูดตั้งแต่แรกครับว่า โลกทุกวันนี้สั่งสอนให้ผู้หญิงเข้มแข็งขึ้นแต่ดันสอนให้ผู้ชายอ่อนแอลง การที่สอนให้ผู้หญิงเข้มแข็งไม่มีปัญหาเลยครับมันเป็นสิ่งที่ดี แต่การสอนให้ผู้ชายอ่อนแอได้เป็นสิ่งที่ส่งผลเสีย ต่อโฟลว์ของเพศชายอย่างเราเป็นอย่างมาก วันนี้ก็เลยมาชวนครับว่าผมไม่สามารถห้ามสภาพแวดล้อมรอบตัวของคุณได้อย่างน้อยวันนี้ผมชวนได้ ผมชวนคุณเลิกติดหนังโป๊ไปพร้อมๆกันได้ครับ วันนี้ No Fap Challenge เดินทางมาถึง EP ที่5ถึง Day 5 แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊นะครับหรือว่าเป็นเหมือนผมที่ใช้เวลาในการดูหนังโป๊เนี่ยวันหนึ่ง3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วก็นอนซมไปอีกหลายชั่วโมงเพราะว่าหมดแรงเพราะว่าเหนื่อยเพราะว่าสมองโดนน็อก จากหนังโป๊นะครับถ้าคุณเป็นเหมือนผมที่หนังโป๊เริ่มส่งผลเสียต่อชีวิต ส่งผลเสียต่อการงานความมั่นใจแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ นะครับช่องนี้เกิดมาเพื่อคุณ เรามาเลิกติดหนังโป๊ไปด้วยกันครับ สำหรับใครที่อยากจะแค่ดีท็อกซ์หนังโป๊นะครับอาจจะอยากดีท็อกซ์3วัน7วัน15วัน1เดือนหรืออาจจะ1ไตรมาสก็แล้วแต่นะครับก็มาลุยไปพร้อมกันได้นะครับเชิญชวนจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณลองเลิกดูหนังโป๊ได้แค่30วันคุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ